นะครับว่า มี อะไรที่จะต้องเสริมก็ขอบคุณมากขอเปิดณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับขอกราบขอบคุณท่านธนพัฒน์ ณ ระนองนะครับท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานใน พิธีในพิธีเปิดโครงการอบรมชี้แจงภารกิจการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาต แนะนำนะครับนำเรียนคณะด้วยครับ ท่านประธานประจำ ท่านประธานกรรมการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลำดับต่อไปครับ ท่านสำเนียงหวังเจริญครับท่านกรรมการการเลือกตั้งประจำอบจกาฬสินธุ์ครับ ลำดับต่อไปครับท่านเสกสรรทรัพย์นิเวศครับกรรมการการเลือกตั้งประจำอบจกาฬสินธุ์ครับ ลำดับต่อไปครับพันตำรวจเอกกีรติกรอมรพัฒน์ภาคินครับกรรมการประจำการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับและอีกท่านวันนี้ท่านลาป่วยครับท่าน พันตำรวจโทพลตำรวจโท พลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะครับท่านลาป่วยครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับ และขออนุญาตนำเรียนลำดับต่อไปครับจากสำนักงานคณะคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านนวัฒน์บุญศรีครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ท่านปุญญพรนัน นันทราชครับรองผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งครับ ท่านอมรรัตน์มณีโรจน์ครับหัวหน้าการจัดการการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมครับ และวันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วน จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทั้งวันนี้ทั้งหกท่านครับลำดับที่หนึ่งครับท่านวีรพันธ์ชัยขันธ์ครับ ลำดับที่สองครับท่านธราทิพย์อาจจิมครับ ลำดับที่สามครับพันตำรวจโทกิติอัครพงศ์ครับ ลำดับที่สี่ครับดรไพศาลมุ่งสมัครครับ ลำดับที่ห้าครับท่านทองคูณศรีนรงค์ครับ ลำดับที่หกครับท่านยุทธนาพิทยานันทกุลครับ
ค่ะเราขออนุญาตนะคะก็อาจจะขออนุญาตแนะนำท่านนายอำเภอนะคะที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะท่านสันติจตุพันธ์ค่ะนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะนายเวนิชชูศรีพันธ์นายอำเภอท่าคันโทค่ะ นายจารุวัฒน์ภูแก้วนายอำเภอหนองกรุงศรีค่ะ นายพงเทพจันนอก นายอำเภอห้วยผึ้ง นายสมหวังวงคำ นายอำเภอสามชัยค่ะ นายเกียรติศักดิ์มูลไทยสงฆ์ นายอำเภอฆ้องชัยค่ะ นายพุทธภูมินาชัยเพิ่ม นายอำเภอกำมะลาไสย เห็นไหมคะ ค่ะ นางสาวอารินแสงทอง นายอำเภอห้วยเม็กค่ะ นางสาวสุลาวรรณอนุวัฒน์พงพันธ์ นายอำเภอดอนจานค่ะ นางสาวแววตานรทัศน์ นายอำเภอสหัสขันธ์ค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ นายวิชาญอิทธิเลิศมงคล นายอำเภอสมเด็จค่ะ และว่าที่ร้อยตรีอดุลเดชหมั่นวิชาญชัยค่ะ นายอำเภอร่องคำค่ะ ค่ะและในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะมีผู้บริหารที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้นะคะ ท่านให้เกียรติมานะคะ นายประยงโมกขภาค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ อีกทั้งยังมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทีมงานดังนี้นะคะ ท่านแรกนะคะ นายกิตธนะธารากิตติรัตน์ค่ะ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นางชนิดาเพชรโลดค่ะ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นายสุนันท์โคตวินนท์ เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ นางจิรารัตน์จิตจักร หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ท่านอยู่ด้านหน้านะคะ นายนิยมศรีชะตา ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะ และนายทิวาเมืองมีศรีค่ะ ผู้อำนวยการกองการกองสาธารณสุขค่ะ
และลำดับต่อไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตก่อนที่จะเข้าสู่โครงการอบรมชี้แจงภารกิจในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขออนุญาตนำเรียนวิทยากรจากสำนักงานกกตนะครับท่านแรกครับท่านนวัฒน์บุญศรีครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งครับ ท่านที่สองครับท่านปิยพรนันทวาสครับรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งครับ ท่านที่สามครับท่านอมรรัตน์นะครับมณีโรจน์ครับ หัวหน้าการจัดการการเลือกตั้งครับบรรยายและปฏิบัติงานกลุ่มครับ บรรยายหัวข้อกระบวนการจัดการการเลือกตั้งครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและอำนาจหน้าที่ครับนายทะเบียนนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปครับหัวข้อการบรรยายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนอำเภอและ นายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ ขอเรียนท่านวิทยากรกราบเรียนเชิญเลยนะครับยกเวทีนี้ให้ท่านวิทยากรเลยนะครับ
ครับเรียนท่านธนพัฒน์ ณ ระนองนะครับ ท่านประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านกรรมการการเลือกตั้ง นะครับทั้งห้าท่าน ท่านผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านนายอำเภอท่านประธานอนุกรรมการประจำอำเภอแล้วก็ นะฮะ ท่านคณะอนุกรรมการทุกท่านนะครับผมนายณวัฒน์บุญศรีนะครับเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพิ่งย้ายมาได้สามเดือนครับมาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นคนร้อยเอ็ดครับเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับที่จะนำเรียนท่านนะครับ เรามาด้วยกันสามคน ผมจะพูดในภาพรวมๆทั่วไป เน้นเฉพาะประเด็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ที่ท่านควรจะรู้นะครับหลังจากนั้นท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็ทางหัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งก็จะมาลงรายละเอียดเรื่องการปฏิบัติโครงสร้างการบริหารจัดการการเลือกตั้งตลอดไปจนถึงวัน สุดท้ายของการเลือกตั้งเสร็จนะครับอันนี้ก็นำเรียนรายละเอียดของท่านนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีผู้สมัครทั้งหมดหกสิบเอ็ดคนนะครับเบื้องต้นทราบข่าวจากจากท่านท่านรองปลัดบอกว่า คาดว่าจะ มีผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติอยู่คนหนึ่งคาดว่านะครับเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องประกาศบัญชีรายชื่อว่าจะรับสมัครหรือไม่รับสมัครนะครับ กรณีของบุคคลที่ขาดคุณสมบัตินี้นะครับโดยหลักแล้วนะครับ ก็จะเข้าข่ายเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายอาญาข้อหารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครแล้วมาสมัครโทษหนักมากครับ จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกยี่สิบปีครับ ถ้าโดนข้อหานี้นะครับจะกลับมาอีกสมัยต่อไปอีกยี่สิบปีครับยากแล้วนะครับแล้วถามว่าข้อหาเหล่านี้ปฏิเสธยากครับ ปฏิเสธยากเวลาขึ้นศาลนะครับ ถ้าไม่รับสารภาพมีมีโอกาสติดคุกเพราะว่าถ้าเรื่องคุณสมบัติถ้ามันชัดเจนก็ปฏิเสธยากก็นำเรียนท่านก็ฟังข่าวกันแล้วกันว่าทางท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจนั้นท่านจะประกาศบัญชีวันนี้นะครับ แล้วก็ทุพพลภาพ ที่ไม่สามารถลงคะแนนได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นต้องเข้าสามเงื่อนไขนี้ นะครับหนึ่งผู้สูงอายุ บุคคลพิการทุพพลภาพ แล้วเงื่อนไขสุดท้ายสำคัญครับ ที่ไม่สามารถลงคะแนนได้ด้วยตนเอง ดังนั้นถ้าบุคคลเหล่านี้ เขาสามารถลงคะแนนได้ด้วยตนเอง ก็จะไม่เข้า สิ่งที่จะต้องอำนวยความสะดวกให้ก็คือ นะครับสามารถให้กปนหรือญาติ ลงคะแนนแทนได้ตามเจตนารมณ์ของ ของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ดังนั้นต้องเข้าองค์ประกอบนี้นะครับปรากฏว่าที่ที่ผ่านมาแล้วก็มีนะฮะท่านกำนันที่อยู่ที่ ที่ขอนแก่นเดินดำเนินคดีอาญาแล้วก็ศาลทุจริตลงโทษด้วยครับ ก็คือไม่เข้าเงื่อนไขนี้ พอไม่เข้าเงื่อนไขนี้เขาก็ร้องร้องมาก็ปรากฏว่าไม่เข้าเงื่อนไขก็โดนดำเนินคดีอาญา ดังนั้นนะครับก็ฝากเป็นประเด็นแรกเลยครับสำหรับที่ที่ท่านท่านรองผู้ว่าได้ได้เกริ่นมาว่ากรณีอย่างนี้นะครับต้องเข้าสามเงื่อนไข แล้ววิธีการล่ะ แล้วเวลาท่านสังเกตดูเวลาเราเรามองภาพไปที่หน่วยเลือกตั้งครับ อ่าสมมุติว่าเขาสมมุติว่าเขาเข้าเงื่อนไขที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับเข้าองค์ประกอบ แล้วเราสมมุติว่า ประธานมอบหมายกปนคนหนึ่งพาไปเข้าไปในคูหา ก็เข้าไปด้วยกันนั่นแหละก็ก้มลงกากบาทให้แทนนั่นแหละ คนที่อยู่ข้างนอกเขาถ่ายภาพมาใช่ไหมครับถ่ายภาพมาปุ๊บเวลาเขาร้องเขารู้ไหมว่ามันมีระเบียบพวกนี้เขาไม่รู้เขาก็จะร้องมาว่ากรรมการประจำหน่วยหน่วยนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางไปลงคะแนนแทนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็ขอให้กกตลงโทษตามกฎหมายก็ว่าไป ทีนี้ถ้าร้องเรียนแบบนี้มาอะไรจะเกิดขึ้น กกตจังหวัดก็ต้องไปตรวจสอบครับ ตรวจสอบว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงตามที่เขาร้องเรียนมาแล้วสิ่งแรกที่กกตต้องตรวจสอบคืออะไรครับ ท่านรองครับเวลาเครื่องบินตกเขาไปดูที่ไหนครับ กองดำ กกตเราก็มีกองดำครับท่านประธานครับ กองดำของกกตคือ สมุดรายงานเหตุการณ์ในหน่วยเลือกตั้งครับ ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ถ้าท่านข้ามขั้นตอนนี้ปุ๊บ ไม่บันทึกลงในสมุดรายงานเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นครับแน่นอนครับกรรมการประจำหน่วย ทั้งหมดก็จะมาให้การกับกกตเสียเวลาเวลาเสียความรู้สึกค่าตอบแทนพันกว่าบาทไม่รู้จะติดคุกหรือไม่ติดคุก แต่ถ้าท่านปฏิบัติตามขั้นตอนคือ บันทึกลงในสมุดรายงานเหตุการณ์ว่าวันนี้ นางสำลีจดเทียนหาสมมตินะครับอ้าวเป็นบุคคลพิการไม่สามารถลงคะแนนได้ด้วยตนเองประสงค์ให้กปนลงคะแนนให้จึงมอบหมายให้นางอะไรก็ว่าไปไปลงคะแนนแทน ตามเจตนารมณ์ของ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งพร้อมกับให้ญาติเขาลงลงลายมือชื่อไว้เป็นพยานอีกสองคน กกตไปดูสมุดรายงานเหตุการณ์จบไหมครับจบครับไม่ต้องไปสาวต่อฉะนั้นถามว่าเราห้ามคนร้องได้ไหมมันห้ามไม่ได้ ห้ามมาแล้วร้องมาแล้วเราตรวจสอบแล้วในเบื้องต้นเอกสารทุกอย่างถูกต้องปฏิบัติไปตามระเบียบ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เราก็จะมีการอบรมติวเข้มให้แก่วิทยากรครูระดับอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับที่ที่ท่านประธานได้พูดขึ้นมาก็ก็นำเรียนท่านก็แล้วกันนะครับ